เผยสาเหตุเสียชีวิต อ๋อม อรรคพันธ์ ทั้งๆที่ผ่าตัดครั้งแรกอาการดีขึ้น เรียกได้ว่าเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของวงการบันเทิง กับการจากไปของพระเอกดัง อ๋อม อรรคพันธ์ หลังต่อสู้โรคมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจ เข้ารับการรักษามานานหลายปี จนกระทั่งเสียชีวิตในวันนี้ ล่าสุดทางด้านกีตาร์ ศิริพิชญ์ วิมลโนช ได้เปิดใจกับสื่อดังข่าวสดบันเทิงออนไลน์ เผยรับรู้ข่าวตอน 6 โมงเช้า คุณแม่ของอ๋อมโทรมาบอก ยอมรับว่าตกใจมาก จากการที่ผ่าตัดครั้งแรกอาการดีขึ้น ครั้งที่ 2 เหมือนจะดีขึ้นแต่อาการทรงๆมาตลอด และเริ่มมาทรุดช่วงหลัง น้องคงเหนื่อย สำหรับสาเหตุของการเสียชีวิตก็มาจากโรคมะเร็งที่เป็นอยู่ เจอกันครั้งล่าสุด 2 เดือนที่แล้ว พาไปทำบุญ พามาทานข้าวที่บ้าน มีพี่ๆน้องๆแวะเวียนมาหา หลายคนต่างก็ตกอกตกใจว่าอ๋อมมีภรรยาแล้ว ทางด้านสาวกีตาร์ได้เผยว่า ตรงนี้ต้องให้คุณแม่ของน้องเป็นคนตอบดีกว่า ขออนุญาตไม่ให้ความเห็น เพราะให้เกียรติทั้งน้องและครอบครัว เรียกว่าเป็นเรื่องที่ยากที่จะทำใจมากๆเลยล่ะค่ะ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวให้ผ่านไปให้ได้นะคะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ